เต็มที่ฮะจานนุ้ยพี่หลุย
เต็มที่อยู่แล้วอะแต่ว่า เฮ้ยมันชัวร์จริงป่ะวะร้านเนี้ย
เออเรื่องอะไรฮะ
มันไม่มีใครรู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็พลาดอีก
จาน
เออ
นี่คือร้านลับเลย
เดี๋ยวร้านลับป้ายใหญ่ขนาดนี้ร้านลับเหรอฮะ
ติดกันบังหน้าร้านเฉยๆแต่ว่าร้านนี่คือเป็นร้านลับจริงๆร้านไหนนะถ้าเกิดไม่มีไอ้บอลไอ้แจ๊ดนะทุกร้านเนี่ยเป็นร้านลับหมด
มันจะลับขนาดไหนอะ แล้วถ้ามีมัน
มันไม่มาแล้วไงโอ้โหแพมไปเรื่อยอาจารย์ fake news
แต่ที่สำคัญนะคราวที่แล้วจำได้ป่ะไอ้น้องเฟิร์สอ่ะ
อ๋อน้องเฟิร์สเด็กขแม
นั่นแหละหลอกพวกเราไปอ่ะเอาเอาไปปล้นทั้งหมดเลย นี่ไอ้สามคนนี้ผัวหนู
ใช่นี่ผัวหนูหมดเลย
ว่าแล้วเห็นไหมตั๊กมึงนี่โง่จริงควายและอีกคนนึงมาหลอกให้ตำรวจมารวบเราอ่ะ
ลุยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะทุกคน ฮัลโหลผู้กองได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะเข้ามาเลยค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีฮะอาจารย์
ชัวร์นะ
มาถึงที่ร้านนี้ล่ออย่างเดียวฮะอาจารย์
ไม่มีหลอกนะ
ล่อลวงนักร้องนี่
เฮ้ยแล้วทำไมดนตรงดนตรีไม่มีทำไมมันเงียบจังเลยวะเนี่ย
เออเด็กมาอย่างเนี้ย
เออที่ให้ติดต่อไว้ใช่ไหมฮะ
เออ
เขาเดินทางมาถึงแล้วอ่ะหนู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 รับแขกลูก เลยครับ
ดูก็เดิน นี่โอ้โหขาวนะอย่างกับหลอดนีออนเลยอะ นี่ดับไฟยังหาเจอโอ้ย ใจถึงใจถึง ชื่ออะไรจ้าแนะนำตัวหน่อยจ้า
ชื่ออะไรแนะนำตัว
แนะนำหน่อยจ้า
หนู ชื่อจันจิไม่ต๊อแจ๊ะ จิตจาดรับรองจุกค่ะ
อุ้ย โอ้โห คมได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
น้องจันจิคนที่สอง
ชื่อจันทาน
จันทานเอาอะไรนู่นน่ะ
จันไรจันไร
จังเลย
จังไร
อ๋อจังไร
แนะนำตัวลูกไอ้คนสองแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีจัง
ชื่อชัดชัยค่ะ
ผู้หญิงพ่อชื่อชัดชัย
ชื่อชัดชาไม่ชอนชัยแต่ชอบชักค่ะ
ชักอะไร
ชักผ้าอะไรชัก
ฟันก็มีทำไมพูดไม่ชัดวะ
พูดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไอ้น้องเป็นรปภโลตัสด้วยป่ะเนี่ย นี่รองเท้าอยู่วะ
แล้วริมนู้นริมนู้น
อ่ะริมนู้นนะจ๊ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อแจ๊ด จบ
เฮ้ยไม่สั้นนะนะยาวๆแบบคนอื่นเขาบ้างดิ
จะเก็บแรงไว้เจนค่ะ
เฮ้ยเต้นเต้นถ้าอย่างนี้เฮ้ย จัดไปเลยสเต็ปเอาให้สวยเอาให้ผิวเลยพวกพี่รอดูอยู่
มามา
จัดไปเลยน้อง
จัดมาจัดมา
เฮ้ยอะไร
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มให้พอพอพอกับบักหวยแตกเทเทเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ผีแต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียน เธอเรียนจากไหน เจ็บใจโว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักเว้ยแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอีกไหม
เหมือนเหมือนพวกกูมันกันเองเลยนะเนี่ย เฮ้ยเป็นนักร้องเป็นนักเต้นได้ไงมันยืนนิ่งยืนแข็งเป็นสักกระเบืออย่างนี้แล้ว
โอ้เต้นเหมือนกลัวรองเท้าสึกไงลูก เต้นมันเอามาให้มันมันๆหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่โยกไม่อะไรเลยเอวเอวสะโพงสะโพกไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยพี่ว่าสงสัยแค่พวงมาลัยมันไม่ค่อยนั่นอ่ะต้องอัดฉีดหน่อยดีกว่า
เออ
อัดตังค์ดีกว่าอาจารย์
นุ้ยเดี๋ยวพี่ให้เองพี่ยืมตังค์หน่อย ยืมสองพัน
อะไรยืม
จะแจกน้องก็เลย
นี่ยืมอีกแล้วเหรอ
อะไรใช้คำว่ายืมอีกแล้ว
อ้าวก็จริงป่ะเรามายืมบ่อยอย่างเงี้ย
มึงนี่เรื่องมากเดี๋ยวกูไม่ยืมเลยนะ
เออ
เอามายืมก่อน
ก็คราวที่แล้วยังไม่ใช้เลยอ่ะคราวที่แล้วยืมพัทยาห้าพันอ่ะ
เอ้ากูยืมที่ไหน
พัทยา
แล้วมึงทวงทำไมที่นี่กูอ่ะยืมที่ไหนใช้ที่นั่นยืมพัทยาก็ไปใช้พัทยา
อ๋อแล้วนี่จะไปพัทยาเมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนด กูไประยองก่อน
ไประยอง ไประยองก่อน
ครับคนนี้น้องๆทิปทิปเต้นมันมัน เงินมึงเหม็นไหมเนี่ยนะ
กูว่าไม่ได้เหม็นเงินน่าจะเหม็นมึงอะพี่
แล้วแล้วไม่ถูกใจแล้วกิริยาไม่ดี น้องดีว่ะน่ารักเต้นสองพันเลยเต้นมันเลยน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ไอ้ตั๊กให้ใครนี่นะขาวๆนี่นะ
ใช่ขาวๆเลยดีกว่าแสนหนึ่ง
โอ้โห นี่
โอ้โหกูต้องขายบ้านมาให้มึงไหมเนี่ย
สองพันพออาจารย์
สองพันตัวไหนเลือกเลย
พี่ให้น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ยังไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรครับ
ล้วงเลยครับป๋า
ฮะ
ใส่ได้เลยครับ โอ้ยหนูแก้ผ้าหนูเห็นกันบ่อยค่ะ
อ๋อไม่ถือสาร
ของเพื่อนหนูยาวเป็นศอกเลยค่ะ
เฮ้ย
มันผ่าแล้วค่ะ
อ๋ออนุเก็บไว้สองพันเฮ้ยเต็มที่เลยนะทั้งร้องทั้งเต้น เดี๋ยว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 นี่กูดูคนเหล็กอยู่หรือไงเนี่ย มันมันแข็งไปหมดเลยวะมันไม่มีขยับอะไรเลยอะเฮ้ยไอ้ตั๊กมึงพากูมาดูอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
บ้าวะเนี่ย
น้อง active กันหน่อยสิครับ
นี่กูไปดูที่จะเต้นอย่างนี้นะกูไปยืนดูอาม่าหน้าโลตัสดีกว่าอีก เออฮะออกสองโอ้โห จัดมาเลยลูกมา
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มให้พอพอพอ รักห่วยแตก
พอแล้วมั้งเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยซะก่อนเดี๋ยวเหงื่อแตกเหงื่อแตนเดี๋ยวก็จะเหนื่อย เอาอีกคนสองไปคนสองไป
โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวคนที่สองไม่ไหวแล้วเอามามา
เอาอีกคนที่สองไป เหมือน
ขอบคุณค่ะ
นี่กูคนไม่ใช่สักกัง
เฮ้ยน้องรองเท้านี่ใช้อะไรขัดน้ำมันดีจังเลย กีวีหรืออะไรนุ๊ก
น้ำมันมะพร้าว
โอ้ยแล้วแล้วเอ้ยต้องใช้น้ำมันมะพร้าวมั้งละ เอาน้องทั้งร้องทั้งเต้นจัดมาเลย
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มให้พอพอพอลากห่วยแตกเทเทเทยกขึ้นเท
โอ้ ย
หนูถามจริงอันนี้หนูมาร้องเพลงหนูหรือว่ามาประประกาศงานศพพ่อ พูดที่อะไรก็ไม่รู้
ก็จะอ่ำแล้วทำไมไม่เลียงไว้ก่อนแล้ว
จะมึงจะมาร้องเพลงหรือว่าจะมาอ่านประวัติพ่อ
ผลของการไม่นอนบ้านแล้วไม่อาบน้ำไม่แปรงฟัน
ไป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 ยืน ห้าพัน ห้าพัน อะไรอะไรอะไร อะไรว่าอะไร พี่บอกว่าห้าพันห้าพัน
อ่ะห้าพันให้หนู
ก็ให้ดูไง อาพี่หล่อเล่นนะ
พี่อย่าหยอกเล่นแบบนี้ครับเรื่องเงินเรื่องทอง
เอางี้เอาไปสองพัน แล้วก็พิเศษอีกพันหนึ่ง ไปซื้อรองเท้าใหม่สักคู่ กลับเลยเต็มที่ไป ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงก่อนไม่พอพอพออากาศรักหวยแตกเอากดเทเทยกเทเทเท เทเซเซทุกวัน เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่ผีแต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนี่ยจ้ะฮะฮะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงใครขนาดนี้มึงยังไม่เต้นน่ะมึงขยับแค่นี้แค่นี้มึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้ถีบกูกูไม่โกรธหรอกก็เต้นเหมือนกูหมดเลยทำไมถีบกูคนเดียว
อ๋ออันนี้มีเหตุผลกูไม่ชอบมึง
อ้าวไม่ชอบเรื่องอะไรอ่ะ
กูไม่ชอบหน้าตามึงอ่ะผู้หญิงเหี้ยจะมีหนวดมึงบ้าปะเนี่ย
เอาแนวรัสเซียเขาไว้กันอย่างนี้แหละ
อุ้ยพอพูดอะไรแล้วเซหูพึ่ง
ก็มาดิครับ